ชอบดิแม่งหล่อไง
ไม่หมายถึงว่าแบบมึงชอบจริงๆเหรอแบบมึงรู้จักทุกเพลงเลยเหรอ
รู้จักดิ กูก็นั่งฟังทุกเพลงอ่ะ
มีเพลงอะไรบ้างไหนพูดไป ไหนเพลงอะไรบ้างพูดไปดิ
เพลงบอกว่าอยากขอหมอลำแล้วก็อะไรต่อนะเต้
เอออย่าบ้าอยากขอหมอลำบ้าบ้าอยากขอหมอลำไม่รู้หมอลำมาเขาลำแบบไหน
แล้วก็มาทำไม บ้านนาแล้วนวลน้อง
<laughs>
ไม่ต้องกลับคืนมา
อะอะอะคนจะไปไหม
วันจะไปไม่ลาปีหน้าไปกับหนุ่มเมืองหลวง
ไปกับหนุ่มเมืองหลวง เฮ้ยบอมอยู่ไหนวะ
เต้มาบีเต้มาบีเต้มาบี
ดูเพื่อนกูเดี๋ยวอุ้ย
โอ้ยยัดแม่ยิงไม่โดนไอ้เหี้ยพ่องตายเอ้ยอะไรวะน่ะ
คม
เหี้ยอะไรมึงอ่ะโอ้ยอ
อ้า
ย่างงี้ต้องกดแรงแล้วปะ
เนี่ยต้องกดแรงละไอพีทมาไอพีทมาปุ๊บกดแรงเลย
ถ้ามันมาขนาดเนี้ย หน้าอย่างไอ้เหี้ยโง่นะกดแรง
ได้เลยวะดู FK ใช่ปะได้เลย
FK FK ช่วยกูดิ FK หัวแตก
FK
ไอ้เหี้ยยิงอะไรกันวะน่ะเอ้ยเหี้ยสวย
ฆ่ามันฆ่ามัน คมไหมเอามาอีก ไปคมมากไปคมอ๋อจะเออยู่แล้วจะเออยู่แล้ว
โอ้ โหเหี้ย
เฮ้ย เพื่อนกู เฮ้ยไประวังไประวังกระสุนกูหมด คม
โอ้ยเหี้ยแตก
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวไปเก็บห้าไปเก็บห้าเราดู
ไอ้แม่งให้โคตรฟุกเลยเฮียเต้สัตว์มันเดินมาเป็นควายเลยอะ
เดี๋ยวไปเก็บห้าเดี๋ยวไปเก็บห้า
เต้ผม พูดจะพูด ไปละจ้า ไปละจ้า มาดิสัตว์มาดิไปก่อนไปละจ้าพกมีด
เออ เออ
โอ้ยเหี้ยไอ้สัตว์
โอ้โหนี่มึงดันกันไปถึงที่วันนี้เราเป็นฝ่ายกันแล้วเว้ยกูเผื่อว่ามึงลืมเผื่อมึงลืมเรื่องว่าเราเป็นฝ่ายกัน เต้กูกลับมาได้แล้วช้า
ดูไปละเหี้ยเต้ไปเหี้ยเต้เอา
เต้เอามาชุบเต้
เหี้ยเต้เอาหมดอ่ะเอ้ย
โอ้โหเยี่ยสองคนนี้เขาคอมโบเต้เลิกไปเลยเต้เต้ไหลไปเลยเต้
เฮ้ยเฮีย
เช็คนี่ก่อนนะครับอยู่ฝั่งนี้เชื่อกู
ไม่เห็นปืนอุ้ย อยู่ไกล
ไปเล่นลองไปกูอ่ะ โอ้ยมันอยู่หลังมึงไอ้โง่หัว
เล่นลอง
ไอ้เหี้ย
มาอยู่หน้ามึงอ่ะไอ้เหี้ยก็กูบอกให้กูเล่นลองไอ้หน้าหีสัตว์เต้เล่นอยู่พี่เต้เล่นอยู่คนเดียวเพื่อนพี่สมอยเต้ได้สวยระวังเฮลงมาแล้วพี่ตั้งเฮเว่นเฮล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 เฮ้ยเฮเว่นตัว
มึงไม่ช่วยลองไอ้
เฮเว่นมึง
ว่ามันจะดักอยู่บีป่ะอยู่เอป่ะ
รัก
ไม่มีเหี้ย เฮ้ย เฮ้ยกูติดกูติดไอ้เต้กูติด กูติด ไอ้เต้กูติดกูไปไม่ได้
อ๋อเฮียไปอยู่ไหนอะ
อยู่ไหนน่ะ
ไอ้ไป
โอ้โห
กูอยู่ไหนเนี่ยกูอยู่ไหนอะเมื่อกี้
ช่วยยัด เอาเปิดมาแล้ว
เฮ้ยกูยังไม่โดนนั้นเลยเพื่อน
เฮ้ยมีอยู่กันอยู่กัน
เฮ้ยดูตรงอาร์ต
โอ้ย
ดูแฟดมา
มันจะแฟด
โอ้ย
ไอ้กระสุนหมด
ไอ้เหี้ยเอ้ยลูกกระสุนหมดพอดีเลย
ระวังอยู่ในที่แหละมันจะโดดมามึง โอ้โห
โอ้ยเหี้ยเอ้ย หลับตาหลับตา หลับตา อ้า ตาบอด
เอาไงดีครับ
โว้ย
ไอ้เต้ไอ้เต้ถอยกลับมา
ไอ้เหี้ยมันมีเขาใส่จริงๆ
กูโดนแฟดเพื่อนกูโดนแฟด
โอ้ยไอ้สัตว์เออ120เต้120ไอ้เหี้ยเนี่ย ขวามึงอ่ะขวาขวาขวา
อ้าวไปไหนวะ
กอไม่มีไอ้กอ
โดนระเบิด อยู่ขวาก็ระวัง
เดินกลับแล้วเดินกลับไปแล้วเดินกลับไปแล้วเดินกลับไปแล้วเดิน
โอ้
ไอ้เหี้ยอะไร
ระวังล็อบบี้
เฮ้ยหน้าพวกมึงอ่ะ
เฮ้ยไอ้เฮียนี่ทิ้งกูไอ้สัตว์ ไอ้เฮียหน้าหีชิบหายเลยยัดแม่
เฮ้ย
โอ้เพื่อนกูแบบ
โอ้
บอกให้เต้บอกให้ไปเลย เฮ้ยผม อ้าววางระเบิดไปแล้ว
ระวัง เฮ้ย สวยสวยสวย
โง่มึงโง่ปะเนี่ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย มึงคิดเหี้ยอะไรอยู่วะไอ้สัตว์
คือสองคนวะเฮ้ยว้าปัด ขอ
อะไรของมึงเนี่ยไอ้พวกเหี้ยนี่โง่จัดเลยด้วย
เฮ้ย เออ เฮ้ยวิ่งมาแล้ว โอ้ย อึม
เอ้ย
เฮ้ยเอ้ยสิ
ไปเอ้
เอารอดเลย
เอ้ย
ยอดคม
โอ้ย
โอ้เป้าจัดโอ้ย
โอ้ย
อุ้ย
เกือบ
เหี้ย
แม่
ตายเฮีย
กูกำลังนั่งยองเลยสัตว์
วิ่งหนีหัวซุกหัวซุนเลยวะ วิ่งไปติดแถบกูนะไอ้สัตว์วิ่งไปติดแถบนี่
เรียบร้อย
อ่ะเราบอกตรงไปตรงมึงนะเว้ย
ไม่ได้วางโพสต์แพนนะบอกก่อน
ก็อยู่กับอาร์ตนี่แหละ
อยู่กู
มาแน่มานี่ละแน่
เฮ้ยวอเมื่อกี้วอเมื่อกี้เลย
อะไร ไอ้สัตว์
ไปโฟกัสไปโฟกัสไปโฟกัส
ขึ้นกล่อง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 
อะไรขึ้นได้
ล่อนลงด้วยไปกัน
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหเยอะมาก
โอ้กูกำลังเอามีดไปแทงมาเลย
เฮ้ยไปอ่ะ
สโลแฮนวะโทษ
กูเอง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 เดี๋ยวกูไม่เด้งเดี๋ยวกูไม่เด้ง กูอะไรอะนี่จ้วงแทง
หลังกล่องเหรอ
พี่พิษลงมารอช่วยกูด้วย
เอ้ย
เฮ้ยมันทำแบบนั้นทำไมวะเพื่อน
นี่มึงโดนมอลลี่กูนะมึงเดินออกมา มาชพิทเฮ้ยดัต
สายใกล้สายใกล้สายใกล้
ไปซ้าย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 
อ่ะกูมีวิงแมนให้วิงแมนออกมา
หน้ากลางเข้าไปเลย
วู้ฮู้โอ้ย อ๋อโอ้โห
เออสวย
สวัสดีครับท่านสมาชิก
ออกมาดิออกมาดิมึงออกมาดิ
มันไม่ได้ยินมันไม่ได้ยิน
ไป
ออกไปซ้ายสุดแล้วก็ขวาสุดตัวนึง
โอ้ไอ้
มาทีไปลูก
เฮ้ย
ไอ้เสียงตีนลั่นเลย
โอ้ย
คม โอ้มือมันควายจริงไป
อ้าวเฮ้ยเต้
ไอ้ที่นี่ก็ควายตัวหนึ่ง
โอ้ยเหี้ยมันควาย
ไอ้เพิ่งไปรอดิซิลก่อนไปไม่ทันละ
เฮ้ยหลังสวยเพื่อน
ไปตรงนู้นเราทำแบบ วิ่งเดิน เฮ้ยอย่าเพิ่งโอ้ย
โอ้ยพีตัวทีริเบก
งั้นกูไม่แฟดนะ
กูเย็ดตูดมึงไอ้เหี้ย เฮ้ยข้างล่าง
มาข้างล่าง มีมันอัดมีมัน เออ
ทำโฟกัสก่อน อะไรอ่ะ
เฮ้ย
หลบดีหลบ
เฮ้ยอัพ
มาจริงเหรอเข้ายัง
เฮ้ยหน้ามึงแล้ว
เจอละ อัมวิ่ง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  ส่งเวลารอเจ
30 seconds left.
เจ
มันอยู่เอมันอยู่เอเอ้ยมากลับมาบี
เฮ้ยสวัสดี
ว่าแล้วไอ้เหี้ย
ไปไหนแล้ว
คม
มันยิงไม่โดนเลยสวย อยู่บน
เฮ้ย
สวย
โอ้ย
เฮ้ย กูก็โดนไอ้เหี้ยนั่นกูวางระเบิดอยู่โดนนั่นยิงอ้าว
ได้อยู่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 มันไม่รู้มันไม่รู้
เออ
เฮ้ยโอ้โหมัน
กูเดินไปพังแล้วกูตอนนี้ปุ่มจะพังแล้ว
ก้มหน้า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 ช่วยก้มหน้าช่วย
ไปแล้ว
ไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ยวิ่งเว้ยเดี๋ยวกูนำให้
สองตัวนะ
ตรงไหนอ่ะอุ้ย
ต่อกูต่อ
ปืนนี้ work นะเว้ย
กระพริกไว้คมไปคม
ชุบกูทีชุบกูที
โดนไป
ไอ้ขยะแฮกนั่นมันแพ้สเปกเตอร์กว่ามึงคิดดูดิ
บอกว่าไม่ได้แฮกไอ้สัตว์มึงจะให้ทุกคนที่ยิงมึงได้บอกว่าแฮกหมดเลยเหรอ
โอ้ป่าเจมันเป็นอะไรก็ได้ที่กูอยากให้มันเป็น
เฮียพวก
แคปพิก
ใจเพื่อนกูหน่อยวะไอ้สัตว์
แคปพิก
ไอ้สัตว์
วิ่งยิงวิ่งยิง
คืออะไรวะเต้หลา ดูเต้ดูเยี่ยบอดเต้ดิ ดูเยี่ยบอดเต้ มิดมีตัวนึง
อุ้ย
แค่พี่ไม่บอกกับออฟเลย Flash Use your flash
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 โอเคมันนี้เพิ่มมาอีกตัวนึง
ลองสลิงนะเพื่อน
เฮ้ย
โอ้แล้วคนสวย โอ้ยหุย
ดึงกลับมาดึงกลับมา
ซ้าย เฮ้ย ตัวปลอมวิ่ง
ช่วยติ๊กหน่อยใครว่าช่วยติ๊ก
ออฟ คอม
ชิวเลยไอพีท
ด
ตึนตึนตึน
เนี่ยมันจะตัดมันจะตัดปืน
แต่ว่าตอนนี้ระวัง
มันจะตัดปืน
จนเลยนะถ้าตายจนเลยนะ
ไอพีทหนีเลยพีทหนีเร็ว
ถ้าตายเต้นออกไม่ได้เลยนะตอนเนี้ย
ไอพีทเรียบร้อย
เลยมาตาม
เฮ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นของพี่
ได้พี่ได้
ป่าไปแล้วป่าไปแล้วป่าไปแล้วระวังป่าอ๋อโดนเพื่อนไหนเฮีย
ตรง mark ตัวมั้ง
มาแล้วครับวิ่งไปแล้วอ๋อ
อ้าว
อ้าวก็จะเช็คตรงนั้นอ่ะมันถอยไปแล้วเหรอ
เฮ้ยกูดู minimap อยู่กูดู minimap อยู่
กดตีโยน
เข้ามาแล้วมันเดิน
ไอพีทไอพีทระเบิดโดนกูเจอกันเพื่อน
เลยไม่อินโฟ
อุ้ยขม มาแล้วอุ้ย
ผม
เอาชัวร์จัด
โอ้โหแม่งกดมาทุก skill เลย
มันโดนตันในอาร์ตหมดเลย
เฮ้ยมันเจ็บมันเจ็บหมดเลยอาร์ตแล้วพอตัวอีกทีนึง
ไปอ่ะระวังขวามือเพื่อนกูโดน
Monster on the loose
เออโดนใส่กูไปเลยสัตว์เอ้ยเฮียกูโดนหุ่นยิงช่วยด้วย
กูดูเนี่ย
โอ้โหเย็ด หัวนัดแรกไอ้เฮีย เอ้ยไอ้พิวจะแฟดระวังอ่ะระวังแฟด สวยอัดคม ข้างบนข้างบนคม
อะไรวะเนี่ย
วิโอ้โหไม่โดนไอ้สัตว์
timing มันจะดีเลย
อย่า
ไอพี่ชุบกูดิเนี่ย
เจ๊
กูมี ulti กูมี ulti กูจะกด ulti
มีตัวพิษมาแล้วทำแล้ว
มิดตัวมิดพอมิดได้มีดูมิดเลย
เฮ้ยมีคนโดดนี่เสียง
สอง
สองสาม
เฮ้ยธนู
มุมไม่เห็นใช่ไหม
ไม่เห็นนี่เหี้ย
โดด เตรียมไว้ซะดีไอ้สัตว์
มันจะมาแล้วเต้มันจะมาแล้ว
มันตายอ่ะ กูยิงตายอยู่เพื่อนเออ
เจ็บสอง
สวยเพื่อน
เอ้ย
พี่
เจ็บไว้ตรงหัวตรงหัว
ดิ้งคนหนึ่งดิ้งคนหนึ่ง
เป็นสุดนิด
โอ้ย
อาร์ตเรา
เฮ้ยตัวนี้มี
เราตัวนี้
โอ้โหเฮียหลังตัวนึงสองตัวหลังสองตัวหลังสองตัวหลังสองตัว
เฮ้ยอะไรอ่ะ แปลเฮ้ยระเบิดอ่ะระวัง ดูกูรับเองตีอ่ะ <laughs>